ย้อนกลับมาท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ทนายความในสังกัดของทนายเดชากิติวิทยานันท์ชื่อทนายกุ้งอำนวยพรมณีวรรณ หอบหลักฐานคลิปเสียงกับข้อความเข้าดำเนินคดีแจ้งความพระววชิรเมธี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์พระอารามหลวงจังหวัดเชียงราย แจ้งความกับตำรวจปคบในข้อหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชน โดยที่คุณอำนวยพรหรือทนายกุ้งบอกนะครับท่านผู้ชม การเทศในเชิงชักชวนให้มาร่วมลงทุนขายตรงกับไอคอนกรุ๊ป
โดยมีประชาชนดูไลฟ์สดนับพันคน แล้ว
และการชักชวนเนี่ยตั้งแต่ชวนให้ลงทุน
พูดให้รีบตัดสินใจว่าถ้าอยากเป็นเศรษฐีภายในวันเดียวต้องดิไอคอนเท่านั้น
อืม
แล้วยังมีคลิปเสียงใหม่ที่เทศว่าใครไม่มาอบรมสัมมนาเป็นพวกดักดาน ทนายกุ้งบอกว่าการกระทำแบบนี้ทำให้ประชาชนหลงเชื่อและคล้อยตาม
อืม
หลวมตัวมาร่วมลงทุนกับบริษัทนี้เป็นจำนวนมากทำให้มีความเสียหายมูลค่าเกือบพันล้านบาท วันนี้เลยมาแจ้งความขอให้ตำรวจกองปราบดำเนินการตรวจสอบว่าการกระทำแบบนี้เข้าข่ายสนับสนุนการฉ้อโกงหรือไม่
นอกจากนี้ยังมีป้ายการมอบเงินหนึ่งล้านบาทให้กับท่านววชิรเมธี
ที่ ที่เผยแพร่อยู่ในโซเชียลอะค่ะทนายกุ้งบอกตรงนี้ก็ต้องการให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบด้วยเช่นกันถ้าพบว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดปปง.ก็ต้องเรียกเงินนี้กลับมาเป็นของกลาง
นี่ท่านผู้ชม
มาเป็นการกล่าวกล่าวโทษค่ะกล่าวโทษให้ตำรวจดำเนินคดีค่ะเนื่องจากว่าเรามองว่าเป็นการสนับสนุนให้กับจำเลยก็คือง่ายๆว่าดิไอคอนนั่นแหละกระทำความผิดซึ่งให้คนตัดสินใจง่ายขึ้นในการที่ชักชวนคนมาลงทุนในคลิปบอกเลยว่าชักชวนมาลงทุนไปหาคอร์สเรียนนะคะแล้วก็มีเลยคำบอกว่าตื่นมาก็รวยเลยอย่างเงี้ยต้องดิไอคอน คือคำนี้มันน่าจะเป็นการการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่ได้ได้ยินข้อมูลนี้ง่ายกับการตัดสินใจมากกว่าถ้าใครมีหลักฐานมากกว่านี้ว่าหรือมีเบาะแสว่าท่านรับเงินของดิไอคอนไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยเพราะเท่าที่ทราบมาท่านบอกมาทุกปีนะท่านบอกมาทุกปีแต่เราเห็นหลักฐานเท่าที่มีเรามีแค่หนึ่งล้านบาทนะคะถ้าเกิดว่ามีพระรูปอื่นที่เกี่ยวข้องหรือว่าเข้าข่ายลักษณะแบบนี้นะคะว่าชักชวนคนลงทุนหรือไปอวยดิไอคอนว่าตื่นมาก็รวยเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าข่ายเหมือนกันก็จะต้องมากล่าวโทษต่อไปค่ะถ้าไปยิ่งเป็นพระผู้ใหญ่อะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการที่ออกมาเทศนาอ้างที่บอกว่าทำไปตามคำสอนตามพระไตรปิฎกก็ตามแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางทีต้องใช้ระมัดระวังคำพูด
ท่านผู้ชม อ่ะมารันต่อเนื่องไปในวงการทนายอีก อันเนื่องมาจากเรื่องนี้ ทนายนิด้าท่านผู้ชม
คุณจรัญญาหวังสุขเจริญค่ะ
เมื่อวานนี้โพสต์ข้อความว่าพระวอเทศ
อยากรวยเร็วก็ดิไอคอนแล้วจะไปแจ้งความเอาผิดเรื่องอะไรข้อหาอะไรส่วนตัวยังไม่เห็นเข้าความผิดต่อกฎหมายอะไรเลยเอาไม่เหมาะสมกับไม่ถูกกฎหมายมาปนกันไปหมดหัวจะปวด
แน่นอนพอโพสต์มีคนแสดงความคิดความเห็นไม่เห็นด้วย แล้วก็ปรากฏว่าเจ้าตัวออกมาโพสต์เพิ่มเติมเป็นการตอบเม้นว่าไม่ได้อยู่ในทีมพระวอไม่อินกับแนวทางเหมือนกันพูดแค่ในข้อกฎหมาย และในเวลาต่อมาก็โพสต์ยาวเลยแจกแจงข้อกฎหมายว่าในส่วนพระวจะเอาผิดในฐานะตัวการแชร์ลูกโซ่หรือผู้สนับสนุนแชร์ลูกโซ่มันต้องพิสูจน์เจตนาของพระว ว่าขณะพูดทราบหรือไม่ว่าไอคอนคือแชร์ลูกโซ่ ถ้าพูดไปได้ไม่ทราบว่าคือแชร์ลูกโซ่ต่อให้เชิญชวนมาเป็นครอบครัวดิไอคอนก็อาจจะไม่ผิดอ่าเพราะก็ไม่อาจผิดได้เพราะขาดเจตนา ความผิดอาญาเนี่ยขาดเจตนาไม่ได้เลยเว้นแต่กฎหมายระบุเป็นอย่างอื่นหมายถึงกรณีอย่างขับรถชนอันนี้เนี่ยผิดเหมือนกันแม้จะไม่เจตนา
ค่ะ
ขณะเดียวกันการที่พระวรจะบอกว่าขณะที่พูดไม่มีเจตนาเพราะไม่รู้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ก็ค่อนข้างมีน้ำหนัก
ว่าอาจจะไม่ทราบได้เพราะขนาดคนมีสีข้าราชการทหารตำรวจแม้แต่ครอบครัวนักกฎหมายเองบางคนควรรู้ยิ่งกว่ายังไม่รู้เลยว่ามีลักษณะลูกโซ่จริงแล้วก็กลายไปเป็นเครือข่ายความก็เพิ่งมาแตกว่าเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่เมื่อไม่นานมานี้เอง
ส่วนตัวไม่มองอะไรแบบไม่เป็นธรรม
ส่วนตัว โดยจะไม่เอาความชอบหรือไม่ชอบมาบอกว่ากรณีใดผิดกฎหมายหรือไม่ผิดและไม่ยัดเยียดข้อเท็จจริงเกินไปกว่าความเป็นจริงแต่พิจารณาตามเหตุและผลและตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
คุณสรัญญาหรือทนายนิด้ายกกรณีของท่านวอนเนี่ยเทียบกับพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ที่ไม่ใช่ระดับบอสนะคะ
โดยระบุว่า
ในส่วนของบอสดาราที่อ้างว่าเป็นพรีเซนเตอร์และเป็นบอสด้วยแบบนั้นน่าจะมีหน้าที่ในการโปรโมทด้วยการชวนคนสนับสนุนดิไอคอนต่อประชาชนเพื่อเพิ่มจำนวนสมาชิกเพื่อวัตถุประสงค์ก็คือหวังผลประโยชน์จากส่วนแบ่งกำไรจากจำนวนสมาชิก
อืม
แต่ว่าพรีเซนเตอร์สินค้าจะมีหน้าที่แค่โฆษณาตัวผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักดังนั้นเพียงแค่ตรวจสอบว่าตัวผลิตภัณฑ์นั้นปลอดภัยได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พอจะมองว่าสุจริตได้แล้วไม่ถึงขนาดจะต้องรู้ว่ากลยุทธ์ของบริษัทเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงเพราะก็ไม่ได้มีหน้าที่ชวนสมาชิกมาลงทุนและก็ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากค่าตัว
ขณะที่ในส่วนพระวอก็มีการเปรียบเทียบว่า
การรับเงินบริจาคหนึ่งล้านบาทก็ยังไม่ได้มีข้อเท็จจริงในแง่ที่ว่าเป็นส่วนแบ่งรายได้จากการที่พระวอชักชวนสมาชิกข้อความที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นจะรวยเร็วก็ไอคอนแล้วหรือการอวยยศดิไอคอนต่างๆหรือการกล่าวหาว่าคนไม่เปิดใจไม่ปรับ mindset ไม่ลงคอร์สอบรมคือดักดานก็ยังไม่ชัดแจ้งว่าเป็นคำชักชวน
อืม
ยังไม่ถือเป็นการชักชวนโดยตรงแม้จะมีคำไม่เหมาะสมหรือไม่ใช่กิจของสงฆ์ก็ตามมันก็คนละเรื่องกันกับคดีอาญา
ทั้งนี้ทั้งนั้น ในระหว่างนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ เอ่อ เอาเป็นว่าเขาโต้ตอบกันแล้วก็นำเสนอ คุณเดชากิติวิทยานันท์ทนายคลายทุกข์ ท่านไปโพสต์ข้อความเมื่อวานนี้เหมือนกับโต้เลยเนี่ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งชอบแย่งผัวชาวบ้านเขาผิดศีลข้อกาเมมาใส่ร้ายผมว่าไปแจ้งความววชิระเมธีทำไมไม่เข้าข้อกฎหมาย
ล่าสุดเช้านี้คุณสรัญญาโพสต์ภาพที่ทนายดังหลายคนโพสต์ในเพจทำนองว่า อชอบแย่งสามีชาวบ้าน เธอก็ไล่เรียงตั้งแต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอให้ความเห็นทางกฎหมายที่ต่างไปจากทนายชื่อดังสองคนหรือเป็นทนายฝั่งตรงข้าม แล้วก็ไล่เรียงรายละเอียด จุดเริ่มต้นที่ทนายสิทธาเกลียดทนายนิด้าคงเริ่มมาจากที่นิด้ารับเป็นทนายให้ลูกความฝ่ายตรงกันข้าม
แล้วคุณนิด้าบอกว่าตัวเธอเนี่ยโดนจิกกัดเหน็บแนมในทำนองนั้นว่าไม่มีความรู้ด้านกฎหมายบลัฟใส่ทำนองว่าตัวทนายตั้มไม่แพ้หรอกทั้งที่ตัวทนายนิด้าเองก็ทำหน้าที่เป็นทนายความในตามปกติ และ ที่พูดถึงว่าทนายที่เป็นเมียน้อยเนี่ยมันเริ่มจากตรงนั้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันตัวทนายนิด้ามองว่าประสงค์ต้องการปิดปากให้ทนายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยยุติการต่อกรด้วยหรืองดการให้ความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่างแต่เธอบอกว่าหน้าที่ก็คือหน้าที่เธอก็ทำงานต่อไปไม่เคยตอบโต้เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็คงหยุดไปเองจนมาถึงวันนี้วันที่เธอให้ความเห็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับความผิดของพระวกรณีดิไอคอนที่ทางทนายอเวนเจอร์เห็นว่าเข้าข้อกฎหมายที่เป็นความผิดแต่ตัวเธอก็คือทนายนิด้าเนี่ยเห็นว่าไม่ผิดก็เลยแชร์มุมมองของเธอออกไปสิ่งที่เกิดขึ้นอีกเธอบอกมันก็เหมือนเดิมตามภาพที่ทนายตั้มกับทนายเดชาลงเอาไว้ซึ่งเธอแคปมาประกอบในโพสต์นี้ด้วยนะคะบอกทนายตั้มกับทนายเดชาที่คนเรียกว่าเป็นอาจารย์เคลมว่าจบเนติบัณฑิตมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันทั้งคู่ลงภาพแบบนี้
อืมแล้วภาพในนั้นหนึ่งในนั้นเป็นภาพขวดไวน์ที่ทนายตั้มเอามาแขวนในคอมเมนต์ และคุณนิด้าบอกว่านี่อุตส่าห์พยายามไปย้อนแคปจากไอจีที่นิด้าโพสต์เองเพื่อชี้นำสังคม
เพื่อจะชี้นำ ว่าภาพนี้เป็นหลักฐานการเป็นเมียน้อยของใครสักคน เขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเขาต้องการผลอะไรต่อนิด้าจากการกระทำนี้นิด้าจึงมาโพสต์เพื่อจะบอกว่าที่ทุกคนพยายามกล่าวหานิด้ามันไม่เป็นความจริง
และ
มันกระทบต่อคนอื่นมันกระทบต่อลูกนิด้าที่เพิ่งจะอายุห้าขวบทนายที่ทำเพื่อประชาชนจะมุ่งทำลายคนอื่นโดยไม่คำนึงถึงเด็กวัยแค่นี้ไม่ได้
แล้วเธอย้อนกลับไปว่าเธอให้ความเห็นเกี่ยวกับดิไอคอนว่าเข้าข่ายความผิดมาแต่ต้น
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีลูกความเป็นหนึ่งในเครือข่ายดิไอคอนด้วยซ้ำแต่ก็ยังจะเลือกให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมาได้แต่พอมาเป็นมุมของพระวอนิด้ามีความเห็นต่างออกไปจริงๆและนิด้าเห็นว่าการแชร์มุมมองข้อกฎหมายที่นิด้าเห็นว่าถูกต้องย่อมเป็นสิ่งที่ชอบธรรมที่จะทำได้แต่พอเห็นความเห็นต่างแบบนี้ก็เจอแบบนี้ทันที
และเธอก็ทิ้งท้ายว่าไม่ได้กลัวสิ่งนี้
อย่าหยุดนิด้าด้วยวิธีแบบนี้อีกเลยนิด้าตัวคนเดียวไม่มีแก๊งใครที่มีอิทธิพลต่อสื่อชี้นำสังคมไม่ได้เท่าระดับทนายที่มีคนตามหลักล้านเลิกรวมหัวกันรังแกคนอื่นได้แล้วไม่น่ารักไม่เกิดประโยชน์อันใดต่อสังคมและถ้าย้อนกลับไปตัวเองก็วิพากษ์วิจารณ์ให้ความเห็นทางกฎหมายประเด็นทางสังคมกันเสมอมาเป็นเรื่องปกติแม้แต่ในคดีของนิด้าเองก็มีซึ่งนิด้าก็ให้ความเคารพนิด้าจะไม่พูดถึงความแมน แต่แค่จะถามว่าเป็นคนดังแล้วเหลือแต่เป็นปัญญาชนจะไม่เป็นกันจริงๆหรอคะ
เอ่อท่านผู้ชม